กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากมีประเด็นดราม่าเนาะพี่น้องเนาะยังไม่จบพี่น้องต่อเนื่องเป็นประเด็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตชาวโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะมองว่าในส่วนของที่ทางคุณแพรวพราวนั้นเนาะพี่น้องเนาะอยากเอาลูกไปสนิทกับทางผัวใหม่ว่าซั่นว่าเพื่อที่จะลูกไม่พูดถึงพ่อตัวเองว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าในส่วนของทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าทางแพรวพราวนี่อยากให้ลูกสนิทกับผัวใหม่ให้มากกว่าว่าซั่นว่าเพื่อที่สิให้ลูกลืมพ่อแล้วก็บ่เว้าถึงพ่อประมาณนี้พี่น้องแล้วเป็นอีหยังคือต้องสอนลูกหรือเสี้ยมลูกให้เอิ้นปาปีว่าซั่นว่าในส่วนของทาง เอฟ ซี บ่พอใจสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ประเด็นที่บอกว่าตัวเองมีลูกผู้หญิงทำไมต้องให้ทางผู้ใหม่เข้ามาใกล้ชิดหรือมาอุ้มลูกสาวตัวเองมันถูกต้องแล้วหรือว่าซั่นว่าพี่น้องทางคอมเมนต์ เอฟ ซี ชาวเน็ตหลายคนหลายท่านตั้งคำถามนี้ทันทีบอกว่าทำไมเป็นแม่ที่ไม่รักลูกเห็นแก่ตัวกับลูกสุดๆว่าซั่นว่าป๊าดพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นอีกแล้วในส่วนของดราม่าวิจารณ์ยับถึงเรื่องนี้ทันทีเนาะพี่น้องเนาะชาวเน็ตถึงขนาดลั่นคำนี้เลยทีเดียวบอกว่ารักลูกแบบใดว่าซั่นว่าจะประเคนทุกๆอย่างให้เขาแม้กระทั่งชีวิตของคนที่ตัวเองรักแก้วตาดวงใจของตนขนาดนี้ยังทำได้ลงคอว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าทางคอมเมนต์ทางชาวเน็ตเพิ่นก็บอกว่าพ่อของลูกยุ่งไม่ได้แต่ตัวเองจะเอาผู้ใหม่เข้ามายุ่งเข้ามาใกล้ชิดยัดเยียดให้ลูกขนาดนี้ทำไมยังไม่มีความเป็นคนเลยหรือว่าซั่นว่าป๊าดพี่น้องคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่คือถือว่าฟาดเดือดถึงทางคุณแพรวพราวยับเลยทีเดียวพี่น้อง เอฟ ซี บอสบิ๊กถึงขนาดแค้นหนักเลยทีเดียวพี่น้องบอกว่าสแมนสั่งพวกมันคักเด้อเห็นแก่โตหลายคักว่าซั่นว่าพี่น้องขอให้กรรมตามทันมันด่วนๆเลยว่าซั่นว่าขอให้ผู้หลอกมันให้หมดตัวอย่าให้มีเหลือไว้กินป๊าดพี่น้องถึงขนาดแค้นถึงขนาดแบบว่าบอกให้กรรมตามทันเลยทีเดียวพี่น้องหลายคนหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาตำหนิถึงขนาดว่าหลงผู้ชายจนลืมความเป็นลูกเลยทีเดียวพี่น้องอ่าทางคอมเมนต์ เอฟ ซี ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเนาะอีกทั้งพี่น้องยังฟาดถึงทางพระเอกซันด้วยเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่มี งานบ่มีการบ่มีปัญญาที่สิ หาเงินแล้วบ่ เขามาเกาะ เขามาปานปิง เขามาในครอบครัวเขา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วยังจะมาพรากลูกเขาจากพ่ออีก จะหน้าด้านไปถึงไหนว่าสันว่าพี่น้อง ทางคอมเมนต์ถึงขนาดเดือดกันมาคักว่า ไม่มีบ้านไม่มีช่องตัวเองให้กับหรอว่าสันว่า บางคอมเมนต์ถึงขนาดพูดแบบนี้เลยทีเดียวพี่น้องบอกว่า ลิเกหน้าด้านบ่มีลูกมาเลี้ยงลูกคนอื่น หน้าไม่อายต้องทนเพราะเงิน เงินเมียเยอะอยู่ต้องอดทนว่าสันว่าพี่น้อง แต่ในส่วนของทางด้าน เอฟ ซี ของทางคุณแพรวพราว เอฟ ซี คู่จิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเชียร์กันกระหน่ำเนาะพี่น้อง บอกว่าในส่วนของอ่าทางคุณแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันนั้นยิ่งมีดราม่าเขายิ่งรักกันมากกว่าเดิมว่าสันว่าพี่น้อง แล้วยังมีการเชียร์อีกว่าในส่วนของที่ทางคุณแพรวพราวทำนั้นถูกต้องแล้วว่าสันว่าทาง เอฟ ซี บอกว่าให้คุณแพรวพราวเดินหน้าต่อว่าสันว่าให้ลงภาพในส่วนของภาพครอบครัวที่อบอุ่นให้ทาง เอฟ ซี ได้ชื่นชมต่อไปว่าสันว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้เนาะพี่น้องที่เกิดประเด็นขึ้นที่พูดถึงในส่วนของทางพระเอกซันแล้วก็ทางคุณแพรวพราวบอกว่าทำสิ่งนี้ไม่ถูกต้องเรื่องลูกนั่นเองพี่น้อง แต่ก็มีเทิงคนเห็นด้วยแล้วก็คนที่เพิ่นบ่เห็นด้วยเนาะพี่น้องเนาะ หลายกลุ่มที่เพิ่นได้แสดงความคิดเห็นไว้เนาะพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจังใดเนาะพี่น้องในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า ส่วนคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า